จ้าเดี๋ยวว่าไปที่ผู้หญิงขอถ่ายผู้ชายก่อนนะคะ เจโมกล่องสีต้องเก็บในกระเป๋านะลูก อะตอมได้อะไรบ้างลูกทรัพย์สินได้อะไรไหนดูซิ ทรัพย์สินได้อะไรคะ ไหนดูซิลูกทรัพย์สินได้อะไรลูก อ่ะได้หลายชิ้นแล้วใช่ไหมคะ
ตรงนี้เหมือนของปลาหมึกเลย
เอาใช่เหมือนตรงหนวดปลาหมึกใช่ไหมมีกลมๆใช่ไหมลูกอันนี้ปั้นอะไรนะคะ หรือปั้นอะไรลูก
ปั้นตู้ปลา
ปั้นตู้ปลาครับน้องเจโมล่ะคะปั้นอะไรครับ ไหนดูสิดูของเจโมสิน้องเจโมปั้นอะไรคะ
เหมือน Skibidi เลย
อ่ะปั้นอะไรจ๊ะ
Skibidi
เจโมปั้นอะไรครับ
Skibidi Toilet
Skibidi Toilet ทรัพย์สินละคะ อ้าวอะตอมละคะทรัพย์สินไม่บอกคุณครูอ่ะ
Skibidi จากคน หนูจะทำเป็นหมอน
แล้วเราล่ะ
Skibidi ตำรวจ คนกำลังนอนอยู่
คนกำลังนอน
แต่หนูจะทำหมอน
อ๋อทำหมอนให้คนด้วยโอเคอ่ะธันวาทำอะไรคะ
ทำสระว่ายน้ำให้คน
โอเคมีคนลงสระว่ายน้ำ พัดลมด้วยโอ้โหเย็นสบายมากค่ะ อ่ะปุ้ยค่ะ ปุ้ยได้อะไรครับ
ได้คนแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็สาหร่าย
คนทำอะไรอยู่คะ
เก็บเศษขยะ
อ๋อแล้ว
ทะเล
ดูแลทะเลโอ้โหน่ารักมากครับปุ้ยปั้นอีกนะปุ้ยปั้นสวยมากเอาเยอะๆเลยนะ ครับแล้วก็น้ำมนต์ปั้นอะไรครับ น้ำมนต์ปั้นอะไรไหนดูสิ
ราชาโจรสลัด
อะไรอะไรอะไรคืออะไรคะ ปั้นอะไรหนูอะ
ราชาโจรสลัด
แล้วเบสอะ เบสก็ได้หลายอันได้หลายชิ้นเลยนะเนี่ย อ่ะกายมั่งค่ะมาดูกายบ้าง กายได้อะไรคะกายได้ผลไม้กับผักเหรอลูก
กำลังจะปั้นคน
กำลังจะปั้นคนไหนดูสิไหนดูคนสิคะ
ราชาโจรสลัดที่ได้
แสงหาดได้อะไรบ้างครับเยอะเลยอ่ะ
กระสือ
ว้ายมีไส้ด้วย
นี่ไงกระสือยักษ์
โอ้ย
แต่ว่าหัวมันหาย
โอ้ยมีไส้เดี๋ยวขอดูไส้ดูไส้
ประกอบไป
นี่ค่ะ
กระสือมีแขน
กระสือมีแขนมีไส้แต่หัวมายังคะมีหัวไหม โอ้โหเพื่อนตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ อ่ะมาขอดูผู้หญิงบ้างค่ะ
ว่า
ครับ
ไปฉี่
ครับผู้หญิงก้านภูอยู่ไหน